สุปฏิปันโนยะสาพระกวาตัวาวากาจังคฆสุปฏิปันโนยะสาพระกวโตัวาวากาจังคฆรตามไม่ยังงพคะกวันตางสะทัมังจะสังคังตัมไม่ยังภพคะกวันตางจะทมมัง hi sakale hi yatha lahang aro pite hi api pujeyama hi re mi sakale hi yatha

Amhakang dikaratang hitaya tukaya Amhakang dikaratang hitaya tukaya Akrahang samadham budho bhagava Akrahang samadham budho bhagava Putang bhagavan tang api watemi Putang bhagavan tang wakkatwata temur Sewak wakawaur Tamang Nam samin Taman nama Sal สุปาติปันโนภะคะวะโตสาวกัสังโฆสุปาติปันโนภะคะวะโตสาวกัวสังโฆสังฆังนามามิสังฆังนามามิอนไามยังพุทธะสะวกัตวะโตปุพพารคะนามกาลันเจวะพุทธานุสตินยัญจา,ารโรมาเจ मोदसा भगवतो अरहतो समा सम्बुधसा चरण सम् อันไม่ยังพุทธาภิกขีติงกโรมาเจโอ้ทวารันทวารการินุณาอิยุตัวสุธาไิยานาคารุณาอิตมะคตตาตโวโอ้เทศยุจุชนตังกมลังวสุรัววันธรรมกามรันังทิรชาจินเณรัง พุทโธโยสัพพานินางสรณังเกมะุทธมังปะทัมานุสสติทานังวันทามิตังสิเรนะหังพุทธัสสะหัสสะมิทาโสวะพุทโธเมธามิกิสโรพุทโธทุกขตะคาตะจวิาตาจิตัสสเม ผู้ตะ้งห้างนิ้เดเมมิตรีหันชีวิตันติตังวันทันต่ออันจริตตามิปุตตะเสวะทุกข์ที่ต่งนาทิเมตรละนางอัญยังพุทโธเมตรละนางวัดังเอเตนะสัจะวัจเจนะวัตไยังสัตสัสเน พั้ทางเมว,วันธรรมาเนนะยังปุญญงปัตุตังอิท๊ชาเพปิอันตรายามเมมาเหทุงกาเติทศากาเยณวจายะวเจตสาวาพุทธเอกุกัมมังปะตตตังมยายังพุทโธปติคันหาตุอัตยันตังกาลันตะเรสังวริตุงว่าพุทธเ अन्नमयां धम्मानुत ते नयां करोम ते स्वागा गो भगवता नेधि गो हकानि गो विन्योहि

ภะบาลีนางคาระนังเขมะมุธธมังโฏติยานุสติธานังวันทามิตังสิเณหังสัมมาสาหัตถวิกาโสวะธัมโมเมสามิกิสสะโรธรรมะทุกขะสคาถาจะวิธาตา ธรรชีวิตธรรมทตังวันธันโตอัางจริสร้ามิธรรมเสวะสึงธรรมตังนาถิเมสระนางอันยังธรรมโมเมสระนางวะรังเอเตนะจัจวะเจนะวะทะยังจัตุวสชนะทางมังเมวันธรรมเนนยังปุญญังปัตุตังอิทา สัพเพภิอันตรายามเมมาเยตุงกัสเตชะสากาเยนะวจายะวเจตสาวาทมเมกุกรรมังปะกตังมยายังทมโมปฏิคันหาตุอัตยันตังกาลันตเรสังวริตุงวะทมเมอันทมยังสังฆานุสติในยังกโรมาเช

nha di đang đa ta li pu ri sa ta pu ri pa la e sa ba ka wa sa ba ka sa ngo a hu na yo ka hu na yo da ki na yo an ja li ka yo a lu ta tang lu Hanya yang sangka pikir tingkaru maje, satamai jojo patipati kurnani yuto, yuta pito ariyabuka rajang kaseto, sri nadihama parwara ตมังตาติยานุสติถานังวันตามิตังสิเรนังสั้างอาศหัสจะมิตาสจวะสังโฆเมตามิกิตระวนสังโฆทุกข์ตถาคตจะวิทจ่าจะวิตาตตเมสังขารจะหิยาเทมิตรีรันทิวิรันจิตัง สังขัดโตปฏิปันนตังนาถิเมตตานังอันยังกังขโมเมตรานังวะรังเอเตนะจัตจวัตเจนะวัจจะยังสัตตุสาตสเนสังขังเมวันธรรมะเนนะยังปุญญังปัตตุตังอิตั ปีอันตรายามีมาเหตุงตกัสเตจะสากาเยนะวาจายะวเจตสาวาสังเคกุกมังปะกตังมะยายังสังโคปฏิคันหาตุอัตยันตังกาลันตเรสังวริตุงวะสังเคพันมะยังอุทิตนาทิธานะคาทายโยพนามาเส एमिना पुण्यकामेना उपजाय कुनुतरा अजानि यो भकार मातापिता जया धा सूर्ययोजन्ति महाराजा कुणवन्ता न राजा

อิมินาบุญญกรรมเมนาอิมินาอุนิเสนาจาอิปะหังสุรเพเจวะตันุปาทานาเจตนาเยสันตาเนหินาธรรมายาวานิปานาโตมะมังนาสันตุสัพพทาเยวะ ยาชาชาตัวเพเวปเวยุ่วยจิตตันสติปัญญาสันเลโกวิริยามินามาลาระพันตุโนกาจังกาตุนจะวิริยสุเมียปธาติภวโรนาโตธรรมโมนาโตวรุตโม นาโทปะเจกะพุทธะจะสังโฆนาโทตโรมมังเตโสตะมานุภาเวนะมาโลกะสังระพันตุมา